สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจกรรมของพ่อบ้านแม่บ้านวันนี้นะคะทำอะไรคะวันนี้
ไป Hütten ครับ
ไป Hütten ไปปั่นจักรยานใช่ไหมคะ
ครับ
ไปปั่นจักรยานดูสิเนี่ย Falling is coming นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ไปปั่นจักรยานกับแมวกับอาดี้กันนะคะ ของอาดี้เป็นจักรยานธรรมดานะคะ แมวไม่ไหวนะคะ ขอเป็น จักรยานไฟฟ้าก็แล้วกันค่ะ ไปค่ะ let's go ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เหนื่อยมากนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ทางข้างหลังนะคะ เป็นทางที่ชันมากค่ะ เป็นทางที่แบบขึ้นเนินมาโดยตลอดนะคะ คือแมวกะว่าแบบจะถ่ายคลิปมาให้ดูก็ถ่ายไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นทางเรียบๆแบบนี้แล้วค่ะ นี่อันนี้ก็อยู่ข้างหน้านะคะ แบบนี้เนี่ยพอจะได้อยู่นะคะสองข้างฝั่งนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ เห็นทะเลสาบซูริกไหมคะทะเลสาบซูริกก็จะแบบอยู่ไกลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะ เป็นสวนนะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้ามาก็ จะต้องเจอกันกับภูเขานะคะ ทะเลสาบนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้องวัวค่ะทุกคนค่ะ น้องวัวของเรานะคะ ก็มีทุกที่นะคะ นมสวิตถือว่าเป็นนมที่อร่อยมากนะคะ ก็มาจากน้องวัวเหล่านี้เองนะคะ ทุกคน เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าก็ สนุกมากเช่นเดียวกันนะคะ สนุกสนาน ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางลงเนินนะคะ หรือว่าทางขึ้นเนินนะคะ ที่ต้องใช้พละกำลังนะคะ แมวก็อาจจะต้อง stop ไปก่อนนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือยังชิลได้อยู่นะคะ นี่หมู่บ้านต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ แต่แน่ ชื่อหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อ๋อ แวเรนสวิลนะคะ ก็ยังถือว่า อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะทุกคน แต่วิวจากตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนนี่สวยจังเลย มีต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นมาโรนี่นะคะ ต่างๆนะคะ อะไรคะที่
อันนี้มีแมว
นี่มีแมวเหรอ
มีแมวเล็ก
อะไรมีแมวคะ
มีแมวครับ baby แมว
มีป้ายบอกว่าแมวใช่ไหมคะ Achtung Junge Katzen นะคะ
Baby แม ว
ก็คือว่า
playing around.
มีลูกแมวนะคะ หลายตัวด้วยนะคะ Junge ก็แปลว่าเล็กๆ เด็กๆนะคะ Katzen นะคะ ก็แปลว่าแมวหลายตัวนะคะ Katze ก็แปลว่าแมวตัวเดียวเนาะ Achtung แปลว่าระวังนะคะ มีไหนอะ มีไหนคะที่ มีไหนแมว
<laughs>
มีไหนแมว
แมวนี่ แมวแมว
มีนี่เหรอ คนนี้เหรอ
เป็นนี่
ใช่แมวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แมว
เนี่ยเขาบอกว่าแมวน้อยจะวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ให้ระวังตัวด้วยนะคะ เราก็ระวังแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เจอแมวนะคะ
Ah, hat Pferde dort.
อ๋อ มีม้าเหรอคะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เป็นฟาร์มม้า
Ah, oben auch. Viele.
ใช่ค่ะ ฟาร์มม้าค่ะ แฟฟาร์มไหมคะไม่ใช่
ใช่ใช่
เป็นฟาร์มม้านะคะ อาจจะแบบเช่านะคะ บางที่นะคะ สามารถเช่าขับได้นะคะ เช่าขี่แล้วก็จะมีคนพานะคะ เราอะขับน้องม้าเล่นไปนะคะแมวเคยครั้งหนึ่งค่ะสนุกดีเหมือนกันนะคะ
มีร้านอาหาร
เขามีร้านอาหารด้วยเหรอ
ใช่ครับไหนดิ
We just pass.
ใช่ครับ
Maybe we come next time นะคะ อันนี้บอกมีร้านอาหารด้วยนะคะถ้าเป็นแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นบ้านสไตล์โบราณนะคะ จะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่เป็นหินนะคะดูสิ เป็นหินนะคะ นี่เป็นร้านอาหารนะคะ มิชลินด้วย คืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มีมิชาด้วยเหรอ อ้าวมีมิชลินด้วยนะคะ เราต้องมากันนะคะทุกคน ไว้เราจะมาทานข้าวกันที่นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ก็เป็นว่า ปั่นจักรยานเล่นกันไปก่อนนะคะ ชมดอกมงดอกไม้นะคะ นะคะ
Geradeaus und dann rechts dann fahren.
โอเคค่ะ
Bisschen Bilder noch.
วิวดีมากเลยนะคะอดีบอกว่าด้านนู้นนะคะ เป็น ซากปราสาทเก่านะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เราเคยขึ้นไปกันข้างบนนั้นแล้วนะคะ ตอนที่เรามาแบบ survey หาบ้านนะคะ ตรงนู้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีนะคะ ถือว่าไม่มีแดดนะคะ เพราะว่า อาทิตย์นี้นะคะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วของฤดูร้อนนะคะทุกคนคือตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อากาศก็จะลดลงนะคะ เหลือประมาณ ไม่เกิน 20 องศานะคะ แล้วก็จะหนาวใช่ไหมคะ From now it's getting colder and colder, right?
Getting
Because this last week for summer.
cooler now, yeah. Yeah, that last day for the very warm t-shirt
Even last day, warm t-shirt like this.
temperature. Yeah. For this year.
Oh,
Yeah.
but we can wait for winter again ไหม คะ Because our beloved seasons is also winter, then we can doing something together.
Yeah, ski. Yeah. Yeah. ไปสกีครับ
ไปสกีค่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะฤดูกาลแห่งสกีนะคะกำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ
Ja.
ทุกคนนี่ด้านนี้นะคะ ก็มีน้องมงน้องม้านะคะ กินหญ้าอยู่นะคะ
Ja.
ไปค่ะที่เราจะไปทะเลสาบข้างหน้านะคะ
Das ist nach oben.
โอเคค่ะ ไปค่ะ let's go ค่ะ
Geht neu nach oben.
อ๋อ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนเหรอ นี่อดีบอกว่านิดหน่อยนัก oben นะคะ แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องเป็นเนินขึ้นไปข้างบนนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเจอเนินนะคะ แมวก็อาจจะต้อง พักก่อนนะคะ เพราะว่าแมว คือไม่มีอุปกรณ์ตัวช่วยนะคะทุกคนค่ะ ขับมือเดียวนะคะ ดูสิคะเนี่ย อันตะนะคะ แต่ว่า มีความสุขค่ะ นี่นะคะ ขับวนมาอีกด้านหนึ่งนะคะ น้องม้านะคะ นี่น่าจะอุ๊ยนี่ตัวใหญ่อยู่นะ น่าจะเป็นแม่นะคะ อันนี้คือ เป็นตัวลูกหรือเปล่า สวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน enjoy นะคะ กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าแมวมีเวลานะคะ จากการบินนะคะ หรือว่าเหนื่อยจากการทำงานนะคะ โดยเฉพาะตรงกันกับ weekend เนี่ยแมวกับอาร์ดี้นะคะ ก็จะพากันมาออกกำลังกายแบบนี้แหละค่ะ แมวนะคะจะมี guest มาเยี่ยมอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะดีใจจังเลยทุกครั้งนะคะ ที่จะมี guest มาเยี่ยมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยมีเพื่อนนะคะที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยู่ในยุโรปเนี่ยหลายคนด้วยกันนะคะ เซตที่ไปเที่ยว ทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยกันก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนแต่ประถมนะคะ เป็นเพื่อนแต่อนุบาลเลยนะคะ ก็ดีใจมากที่เพื่อนๆเนี่ยได้สามีนะคะ แล้วก็ได้งานนะคะ ขึ้นมามีวีซ่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ guest ที่กำลังจะมาหาแมวอาทิตย์หน้าค่ะทุกคนค่ะคือเป็นคนที่แบบ สำคัญกับแมวมากนะคะ เพราะว่านอกจากพ่อแม่แล้วนะคะ ก็มีพี่สาวคนนี้นะคะที่แบบเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เวลามีปัญหานะคะในชีวิตนะคะ ทุกช่วงเวลาของชีวิตเลยนะคะ แมวก็จะปรึกษาพี่สาวคนนี้นะคะ ก็คือพี่แพทนะคะ พี่สาวของแมวเองนะคะ เคยเจอกันกับทุกคนไปนานแล้วนะคะ น่าจะประมาณปี 2 ปีมาแล้วนะคะ พี่แพทเคยมาเที่ยวกับเรานะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพี่แพทกำลังจะมาหาเราอีกค่ะทุกคนค่ะ happy มากเลยอะ พี่แพทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแกมี conference นะคะ มีประชุมนะคะ ก็มีทำงานนั่นเองเนาะที่ปารีสนะคะ ก็จะมาทำงานที่ปารีสเนี่ยประมาณ 5 วันนะคะ แล้วแกก็ขอลาหยุดต่ออีก 7 วันนะคะ เป็น 1 อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะให้น้องสาวคนนี้พาเที่ยวนะคะ คือแมวดีใจมากเพราะว่าพี่แพทเนี่ยเป็นคนในครอบครัวคนแรกนะคะ ที่จะได้มาเยี่ยมชมนะคะ มาเที่ยวบ้านใหม่ของแมวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ดีใจมากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้คุณแม่มาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยยังไม่เคยเห็นบ้านใหม่ แกเคยแต่เห็นรูปนะคะ แต่ว่าแกยังไม่เคยเห็นบ้านใหม่นะคะแล้วก็แมวเนี่ยกับอาดี้เนี่ยก็ยินดีนะคะ ที่จะพาพี่แพทเนี่ยเที่ยวนะคะแถวๆบ้านเรานะคะ อย่างแถวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ไม่ไกลจากบ้านเรานักนะคะ ทุกคนค่ะมีสวนฟักทองนะคะ อยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมคะ มีฤดูกาลฟักทองนะคะ อาจจะพาพี่แพทไปเที่ยว เทศกาลฟักทองนะคะ ของเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบซูริกนะคะอันนั้นก็คือสวยเหมือนกันนะคะ ทุกๆฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะมีเทศกาลฟักทองแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าไงเขาไม่ได้แกะสลักเหมือนเรานะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าเขาจะเอาฟักทองเนี่ยมาตกแต่งเอาฟักทองหลายๆลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแต่งเป็นแบบสัตว์ตัวใหญ่ๆนะคะ เป็นช้างเป็นม้าเป็นไดโนเสาร์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะคะ แล้วก็ในงานนะคะก็จะมีอาหารที่ทำจากฟักทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุปฟักทองน้ำฟักทองนะคะ แล้วก็ข้าวฟักทอง ผัดฟักทอง ขนมที่ทำจากฟักทอง เค้กฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะมีเต็มไปหมดเลยพาสต้าฟักทองอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่นั่นด้วยนะคะ แล้วก็ ทริปของพี่แพทนะคะจะเริ่มต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะพี่แพทเนี่ยทำงานจนถึงวันที่ 25 ใช่ไหมคะแล้ววันที่ 26 ตอนเช้าเนี่ยแมวก็จะบินจากที่ซูริกนะคะไปหาพี่แพทที่ปารีสนะคะเราอาจจะอยู่ปารีสกันสักวันสองวันหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะนั่งรถไฟไปเที่ยวเบลเยียมหรือว่าเนเธอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าแมวก็คิดถึงฟินแลนด์นะจริงๆแล้วแมวก็อยากจะพาพี่แพทเนี่ยขึ้นเครื่องนะคะไปที่ฟินแลนด์ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงค่ะว่ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทริปนี้เนี่ยพี่แพทเนี่ย purpose เขานะคะจุดประสงค์เขาก็คือว่าเขาอยากจะมาเยี่ยมเราสองคนนั่นเองค่ะอดีคะ ไปไหมไปหรือยังคะ continue ไหมคะ
Continue, yeah.
How many kilo คะ from here to our goal?
Like 4 more kilometers.
4 more kilometer เหรอคะโอเค not too bad
Okay.
โอเคค่ะ let's go ค่ะ ไม่ไกลเนาะไม่ไกลไม่ไกลค่ะ
Come
ฮะมีคนขี่ม้าด้วย สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีนะตัวเอง น่ารักจังเลย ไปวิ่งเล่นกันเปล่า ป้าดีไปข้างหน้านู้นแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะก็เป็น ความเขียวนะคะแต่ว่าเห็นคล้ำๆนะคะที่สีหญ้าแบบนั้นนะคะก็ มีกลิ่นนะคะทุกคนเป็นภาพที่มีกลิ่นนะคะ <laughs> คือ ชาวสวนนะคะเกษตรกรนะคะก็น่าจะเอามูลวัวนะคะ มูลควายใดๆมูลสัตว์นะคะต่างๆนะคะก็เอามา โรยแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งไปมากกว่านี้นะคะก็อาจจะ ไม่มีหญ้าให้น้องวัวกินน้องวัวก็อาจจะไม่อึ แบบ เยอะๆแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยต้องแบบบำรุงหญ้ากันไปก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมคะด้านนี้คือเป็นหญ้าที่ตัดแล้วนะคะเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็หญ้าที่ยังไม่ได้ตัดนะคะหลายๆคนนะคะเคยถามนะคะว่าพี่แมวคะทำไมเวลาเราไปแบบภูเขานะคะเห็นไหมคะทุกคนเห็นด้านโน้นไหมคะ เนี่ยทำไมเราไปภูเขาในสวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่แมวขาน้องแมวขา ทำไมมันเรียบ เรียบเท่ากันไปหมดเลยนะคะจริงๆแล้วนะคะก่อนที่มันจะเรียบแบบนี้ได้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พอมันเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เจ้าของฟาร์มนะคะ ก็ต้องตัดนะคะทุกคนคือมันเป็นกฎหมายนะคะเป็นกฎหมายเลยนะคะ ที่เกษตรกรนะคะจะต้องตัดหญ้านะคะแล้วก็เก็บหญ้านะคะเก็บเกี่ยวของตัวเองนะคะคือไม่สามารถที่จะปล่อยให้หญ้ามันสูงขึ้นไปถึงหน้าแข้งถึงหน้าอกได้นะคะเพราะว่า จะต้องมีหน้าที่รักษานะคะความสะอาดนะคะความสวยงามนะคะของสวนนะคะของบริเวณที่เรามีหน้าที่ดูแลรักษาหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของเรานั่นเองค่ะ
Schon in Samstagen.
ตรงนู้นเหรอคะ
Bansau.
บ้านซัมสักวันเสาร์
Bahn Wansau.
บ้านวันเสาร์ใช่ค่ะ Samstag นะคะ
Ja,
แปลว่า
Samstag.
วันเสาร์นะคะ หรือว่า Saturday นะคะ โอ้โห คือ นี่คือว่าจะกล่าวว่าจะไม่สอนภาษาสรุปว่าคืออาร์ดี้ก็สอดแทรกไปให้ด้วยนะคะ
<laughs>
Samstagen ค่ะทุกคนค่ะ ตรงนู้นนะคะ เป็นหมู่บ้านวันเสาร์นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าหมู่บ้านวันเสาร์เนาะ
Gehen wir zur Hauptstraße, nachher Richtung erste Bahn mehr, wo wir mal geschaut haben.
อือฮึ เขาบอกว่าเดี๋ยวเรานะคะจะขับเจ้า รถจักรยานของเรานะคะ ไปที่ถนนหลักนะคะ แล้วเราก็จะขับไปตรงนู้นนะคะ ก็จะผ่านบ้านหลังแรกที่เราเคยมาดูใช่ไหมคะ บ้านที่เราเคยมาดูที่เราจะซื้อใช่ไหมอ่ะ เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว3 ปีไหม
3 ปี
3 ปีแล้วเนาะ
wo wir mal geschaut haben.
ใช่ใช่เพราะว่าเราเริ่มหาบ้านประมาณ3
So.
ปี 4 ปีมาแล้วใช่
First time.
First House นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูนะคะ เป็นตึกไหนนะคะ คือเราชอบมากนะคะ แล้วก็มันเป็นบ้านเหมือนทุกวันนี้นะคะ คือเป็นบ้านแบบคล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะทั้งชั้นเนาะเป็นเพนท์เฮาส์นะคะ เป็นของเราหมดเลยทั้งชั้นนะคะ แล้วก็มีห้องนอนเยอะกว่าตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยเรามี 2 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำนะคะ แต่บ้านหลังนั้นเนี่ยเหมือนจะมี 3 ห้องนอนไหมมี 3 ห้องนอนหรือ 4 ห้องนอนคะมี 3 ห้อง
สามห้องนอน big living room,
นอนเนาะ Big living room เนาะ
big terrace.
แล้วก็ big terrace ใช่ไหมคะ ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใหญ่มาก
But the price is cheaper than now,
The price is
but unfortunately last time, yeah,
similar. Price is similar, but scenery now is the best.
more or less. Now is much more.
Yeah.
My ชัดคะ You love your house so much ค่ะ
<laughs> Our house.
Our house ใช่ค่ะ
Yeah.
Our house. Thank you very much to
It's the best.
make our dream come true ค่ะ We are together ไหม
ใช่ครับ Yeah.
We can do everything together.
We can do everything. We grow together
ใช่ค่ะ We grow together ค่ะ
and we always go the best way.
We go the best way together ไหมคะ
Yeah. This is far away, this house. Good luck we didn't them.
ใช่ Good luck that we not get them, right?
ใช่
If we get this house, it's far away.
About work is difficult. Yeah.
We have to take bus, we have to take trains, maybe two time trains connection, and you also cannot, maybe you can take bicycle to your workplace, but
Yeah. Yeah, I can go down, yeah, but
the way go up
go up, much.
is difficult, right?
Yeah.
Yes. So now our house is right house, right thing coming to the right person in the right time ไหมคะ
The best. ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>
แฮปปี้ค่ะ
ครับ <laughs>
นี่ค่ะทุกคนค่ะถึงแล้วค่ะนี่นะคะ บ้านที่เรามาดูกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแมวคิดก่อนว่าอยู่ตึกไหนนะคะ เพราะว่ามาดูนานมากนะคะอ่ะนี่ไงคะตึกที่อยู่ตรงกลางภาพเลยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหมคะ เห็นรถจักรยานอาดี้ไหมคะค่ะตึกนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ชั้นบนสุดนะคะเห็นไหมคะชั้นบนสุดที่จะมีระเบียง แล้วก็เขาก็จะมีแผงสีเทาๆกั้นนะคะ ใช่ค่ะ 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 อาคารนี้เลยค่ะ ตึกนี้เลยค่ะ เราเคยมาดูบ้านนะคะ แล้วก็มันดีนะ มันดีเลยแหละ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะคือเหมือนที่อาที่พูดนะคะ ไกลจากทุกอย่างนะคะ ไกลมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คือวิวทะเลสาบเห็นแบบไกลๆนะคะ ไม่สามารถที่จะไปเดินเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปทำงานนะคะ ก็คือวุ่นวายมากเนี่ยมันจะมี3ตึกติดกันแบบนี้นะคะ แต่ที่เราดูเนี่ยเป็นตึกกลาง ตึกนี้อยู่ข้างบนสุดนะคะ โชคดีมากค่ะที่ไม่ได้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าในวันนั้นที่ทำให้เราได้บ้านที่ดีในวันนี้นะคะ เจอยูนิคอร์นด้วยค่ะทุกคน ม้าเผือกค่ะ จริงๆแล้วก็คือม้าสีขาวนั่นแหละ เนาะก็คุยเอาให้มันดูแบบเลิศๆนะคะ น้อง มี2ตัวด้วยนะคะ น่ารักมาก ถึงแล้วนะคะทุกคนที่ที่เราจะมานะคะ นั่นก็คือทะเลสาบนะคะ เล็กๆ ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ที่อยู่ระหว่างเทือกเขาแอลป์นะคะ หรือว่ายังถือว่าเป็นทะเลสาบที่ยังอยู่ในเขตของรัฐซูริกอยู่นะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมคะ ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆนะคะอดีบอกว่าอดีเคยมาเล่นน้ำที่นี่ด้วยนะคะ แต่ว่าแมวยังไม่เคยนะคะ ทุกคนเพราะว่า มันเล็กนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเย็นนะคะฉะนั้นคือแมวก็เลยไม่กล้านะคะ ตอนนี้นะคะก็อากาศกำลังดีเลยค่ะทุกคนค่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 องศานะคะ 24-25 นะคะ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยออกมาเดินเล่นกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ ตัวเราสองคนก็เนี่ยแหละค่ะ enjoy นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูทะเลสาบใกล้ๆกันนะคะ
Niemand mehr nehmen.
โอเคค่ะ เนื่องจากร้านอาหารข้างล่างนะคะ เขาไม่ให้เอารถนะคะลงไปนะคะ เราก็จะต้องจอดไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่ตาแน่ กินไอศครีมไหมคะ หรือว่าจะ drink something เนาะ โอเคค่ะ
Ja.
ทะเลสาบนะคะเล็กมากค่ะ
Dort hinten Bahn Grau. Erstes Projekt, ne?
อ๋อใช่ตรงนู้นเราก็เคยมาดูบ้านเหมือนกันทุกคนตรงนู้นนะคะ
Nein, links.
นู้นใช่
Diese. Hinter den Bäumen da.
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ เราเคยแบบมาดูด้วยนะคะบ้านหลังนี้นี่ตรงกลางจอนะคะ เราเคยมาดูเหมือนกันนะทุกคน
เก่ามาก <laughs>
เก่ามากใช่คือเข้าไปดูแค่นั้นค่ะแล้วก็ไม่เอาเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องรีโนเวทเยอะนะคะ บ้านฝั่งนี้เราก็เคยมาดูค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ย อันเนี้ยสวยแต่ว่าไกลมากนะคะ คือทั้งแมวทั้งอาดี้ต้องขับรถนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครติดตามกันมานะคะ ก็น่าจะเห็นว่าแมวกับอาดี้นะคะ หาบ้านมาก็คือ 3 ปีแล้วนะคะ กว่าจะเจอบ้านหลังนี้นะเนาะอาดี้เนาะ We looking for the house like 3 years ใช่ไหมคะ
Three years ago or four, huh?
ใช่ 3-4 years ago นะ คะ
Yeah, this was the first one. <laughs> I remember well.
<laughs> อาดี้บอกว่า I remember well นะคะ เพราะว่าเรามาดูเนี่ย แล้วมันก็แบบ มันข้างนอกมันโอเคนะคะ แต่ว่าพอดูข้างในแล้วคือแบบว่าโอ้โหบ่ได้เลย คือมันต้องทำเยอะมากนะคะ ระบบน้ำนะคะ ระบบความร้อนนะคะ แล้วก็ห่างไกลห่างไกลชุมชนแถวนี้คือห่างไกลมาก แต่ณตอนนั้นเนี่ยเรากำลังหาเนาะเราก็ต้องวิ่งหมดนะคะ ที่ไหนที่มันดูแบบดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็วิ่งหมดเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ได้บ้านหลังนี้ค่ะทุกคนค่ะ แมวขอบคุณทุกคนนะคะที่เขาเรียกว่าไงอะอวยพรนะคะ เราสำหรับบ้านใหม่นะคะอดีค่ะ everybody very happy for us and they write a lot of nice message. They happy for us ค่ะ
Mhm.
our follower. We are so happy to
Sehr, sehr,
having everyone นะคะ แล้วก็เราก็จะส่งความสุขให้กับทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังมีไฟนะคะยังไม่เลิกทำช่องไปก่อนนะคะ
sehr. Mhm.
ทะเลสาบฮุตเทนนะคะทุกคน หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ เล็กๆนะคะ ไม่ลึกเลยนะคะดีบอกว่าไม่ลึกเลยนะคะ
Ah, Plattform.
อ๋อมีแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ มีแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็เราต้องยืนตรงอ๋อมันอาจจะเป็นหินแหละดิ Maybe it's stone down there, that's why.
Ja, genau.
Oh, some fish is here.
Ja, มีปลา
เหมือน
ปลาเล็ก
อ่างเก็บน้ำนะคะ เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
Ja, ครับมีปลาเล็ก
แต่ว่าบ้านที่อยู่ข้างหลังอะสวยหมดเลย
อันนี้ปลาเล็ก
ปลาเล็กเหรอคะ
Ja, คนปลาเล็ก Hey.
ปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ ก็เจออีกอ่างเก็บน้ำหนึ่งนะคะทุกคนไม่ใช่ค่ะ This is not a sea ค่ะ
Nein, this is a Stausee,
Right?
artificial. You see the wall.
Yes. Yes, like they just keep water here. They don't want to make the
Maybe produce some hydropower.
Zurich level, Zurich sea level higher maybe, right? ทะเลสาบซูริกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลย เป็นการปั่นจักรยานที่ไม่ร้อนเลยนะคะ
Wasser noch.
และแล้วนะคะก็มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะคะ บ้านแสนสวยของเรานะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะก่อนจะจากลากันไปนะคะแมวก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองคิดคำถามนะคะ ทุกคนถามอะไรก็ได้นะคะ ถามนั่นถามนี่ถามแบบว่า คำถามเกี่ยวกับเรื่องงานคำถามเกี่ยวกับเรื่องใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำคลิปต่อๆไปนะคะแมวจะได้เมาส์มอยกับทุกคนนะคะ หาเรื่องเมาส์ต่อนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะคือตอนนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยคิด topic ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องเที่ยวนะคะ ก็ไปเที่ยวแน่นอนนะคะเพราะแมวบอกแล้วว่า เดี๋ยวแมวเนี่ยจะพาพี่แพทนะคะ พาพี่สาวแมวไปเที่ยวนะคะ จะไปที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดลากันไปก่อนแล้วค่ะดีพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
You enjoy the view ไหมคะ
ใช่ครับ สวยมาก
<laughs> สวยมากค่ะ
ใช่ครับ